มาท่องกอไก่ถึงฮอนลูกคู่กันนะเด็กๆกอไก่ไก่มีสองขามีปีกเนื้อของไก่เอามาทำเป็นอาหารไว้รับประทานได้ค่ะขอไข่ไข่สามารถเอามาทำเป็นอาหารได้เช่นไข่ต้มไข่เจียวไข่ทอดเด็กๆชอบทานแบบไหนกันเอ่ย ขอขวดขวดมีไว้สำหรับใส่น้ำเก็บไว้ดื่มได้นะคะคอควายควายเป็นสัตว์กินพืชชาวนาเลี้ยงควายเอาไว้ไถนาค่ะคอคนคนก็คือพวกเรายัางไงล่ะคะคอระฆังระฆังเราใช้ตีค่ะเสียงดังมากๆเลยส่วนใหญ่อยู่ในวัดค่ะ นองูงูเป็นสัตว์มีพิษนะคะส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในปา่าเด็กๆอย่าเข้าใกล้เด็ดขาดนะคะจอจานจานเป็นสิ่งที่ใช้สำหรับใส่กับข้าวขนมและอาหารต่างๆค่ะชอชิงชิงเป็นเครื่องดนตรีไทยอย่างหนึ่งเวลาตีจะดังชิงชับชิงชับชอช้าง ช้างมีงามีงวงเป็นสัตว์ที่ตัวใหญ่มากๆเลยค่ะซอโซ่โซ่จะเป็นห่วงเหล็กเล็กๆ,ๆคล้อง่อกกันยาวๆหน้าตาจะคล้ายๆกับเชือกค่ะชอเชอร์ชอเชอร์ออก็คือต้นไม้ใหญ่ๆนั่นเองค่ะยอผู้หญิงผู้หญิงก็คือคนที่ชอบใส่กระโปรงหรือคุณแม่ของเราก็เรียกว่าผู้หญิงค่ะ ดอชดาชดาจะคล้ายๆกับมงกุฎนะคะใช้สมใส่ที่ศีรษะเวลาไล่ร,รำในงานต่างๆตอประตัดประตัดใช้เป็นสิ่งไล่สัตว์ให้เชื่อฟังเราค่ะถอฐานฐานมีไว้สำหรับวางพระพุทธรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะทอนางมนโท นางมนโทแต่งตัวแต่งหน้าเหมือนลิเกชอบไร่รำค่ะทอผู้เท่าผู้เท่าก็คือคนที่แก่แล้วเหมือนปู่และตาของน้องๆยังไงล่ะคะนอเนนเนนก็คือเด็กผู้ชายที่บวชเป็นเนนค่ะดอเด็กเด็กก็คือเด็กๆหนูๆทุกคนนี่ไงล่ะคะพวกเราทุกคนคือเด็กค่ะ ตเต่าเต่ามีสี่ขาตัวสีเขียวเขียวมีกระดองแข็งๆอยู่บนหลังค่ะทอถุงถุงเอาไว้ใส่สิ่งของต่างๆค่ะพอทหารทหารคือคนที่คอยคุม้มครองปกป้องประเทศชาติของเราค่ะพอธงธงก็คือธงชาติที่เรายืนเคารพกันทุกวันนี้ยังไงล่ะคะ นอนหนูหนูเป็นสัตว์ตัวเล็กแต่หนูตามท่อสกรปรกและมีเชื้อโรคเด็กๆอย่าเข้าใกล้นะคะบอใบไ,ไม้ใบไ,ไม้ส่วนใหญ่เป็นสีเขียวอยู่บนต้นไม้ค่ะฟอปลาปลาอาศัยอยู่ในน้ำค่ะและปลาก็สามารถนำมาทำเป็นอาหารให้เราทานได้ด้วยนะคะ ผอพึ่งพึ่งชอบทำรังอยู่บนต้นไม้พึ่งมีพิษด,ด้วยค่ะถ้าโดนพึ่งต่อยอาจเป็นอันตรายได้นะคะฝอฝาฝาใช้ครอบอาหารกันมาแรงวันตองค่ะพอพานพานใช้เป็นที่วางดอกไม้ทูบเทียนเอาไว้ไปไหว้พระค่ะฟอฟัน อยู่ในปากของเราใช้บทเคี้ยวอาหารคะ่ะพอสำเภาสำเภาคือเรือคะ่ะแต่เป็นเรือในสมัยก่อนมีขนาดใหญ่มากไว้ใช้ขนส่งสินค้าคะ่ะมอมา้าม้าเป็นสัตว์สี่ขามีหางยาวสวยม้าใช้ขี่ได้ด้วยนะคะยอ,อยั์ยักษมีร่างกายใหญ่โตมาก เหมือนที่อยู่ในละครและนิยายเลยค่ะรอเรือเรือใช้ภายในน้ำค่ะสามารถใช้เดินทางได้ด้วยนะคะลอลิงลิงเป็นสัตว์ซุกซนมากชอบปีนป่ายต้นไม้ไปมาค่ะวอแหวนเป็นเครื่องประดับชนิดหนึ่งเอาไว้ใส่ที่นิ้วของเรายัางไงล่ะคะสอสาลาสาลา มีหลังคาแหลมๆมีไว้นั่งพักหลบฝนหลบแดดได้นะคะสอรอสีราสีเป็นผู้ถือศีลอาศัยอยู่ในป่ามีหนวดยา,ยาวๆค่ะสอเสือเสือเป็นสัตว์ดุร้ายที่เราเคยเห็นในสวนสัตว์ยังไงล่ะคะหอหีบหีบเอาไว้เก็บของเสื้อผ้า หรือของมีค่าอื่นๆก็ได้ค่ะลอจุลาจุลาคือเว่าวค่ะว่าส่วนใหญ่มีห้าแฉกค,ค่ะอา่อางอ่างเอาไว้ใส่น้ำไว้ใช้ประโยชน์ได้มากมายเลยค่ะฮอนกฮูกนกฮูกเป็นสัตว์ออกหากินตอนกลางคืนค่ะตาของมันใหญ่โตมากเลยนะคะ เรียนรู้พยัญชนะภาษาไทย44ตัวกันแล้วอย่าลืมไปทบทวนกันด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย ของเราพอควายเข้านาพอคนคืนข้งขอรักขังขังฟ้ารู้ใจกล้าจอจานใช้ดีชอชิงดีดังชอช่างนิ่งนี้ซโซลามดีชอเิเอคู่กันย้อยญิงโซภาดอชดาสวมพัน ทานเข้ามารอ้องตอนนั้นมันโทหน้าเขาทอผู้เท่าเดินยาวนาเนนไม่มองดาเด็กตั้งนิมนต์อเตาหลังตุงทอทุ่มแบกคนทอทหารอดทนทอทองคนนิยม นอนหนูควักควายบ่อใบไม้ทับถมปลอบลาตากลมพอพึ่งทำรังฟ้าฟ้าทนทานพอผ่านวางตังฟ้าฟันสะอาดจังพอสัมผักลางใบ ใจรักโอ้แหวลองยาส่องสลายเงียบเงาส่องดสีหนวดยาส่องเสือดาวขนอนออหีบใส่ผ้าหลอดจุลาธาพยออ้ออ่านเรียงนอนฮอลลูุกตาต ขอขวดของเราขอควายเข้าหนาขอคนขึ้นขัง้งขอรักขังขังฟ้ามล,ลูกใจกลาจอจานใช้ดีจ่ชอชิงที่ดังจอช้างวิ่งนี้สอโซลามดีจอเระเจอคู่กันยอ่อหญิงโซพาดอกชะดาสูมพัน ทานเข้ามาร้องท่านั่งมุนโทรหน้าค้าท้อผู้เท่าเดินยาวน่าเนไม่มองน่าเด็กตังไห้มนันต่อเต่าลังตุงทอทุอ่มแบกคนทอทหารอดทนทอทงคนิยม นอนนูควักควายบ่ใบไม้ทับถมปลอปลาตากลมพอตึงทำรังฟ้าฟ้าทนทานพอผ่านวางตังฟ้อฟันสะอาดจังพอสัมผัวการใบบ่ม,มาคดเค อยาเขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปรอลิงตาราววอแวนลงยาาอสลายเงียบเงาวซอสีหมวดยาวสอสเสือดาวขนงพอหีบใส่ผ้ารอจุลาทาาปยอม ตเรามาฝึกเขียนเพื่อเรียนรู้พยัญชนะไทยกันดีกว่าเด็กๆพยัญชนะไทยมี44ตัวนะจ๊ะเอ้าไปฝึกเขียนกันเลยกไก่ลากเส้นตรงขึ้นไปแล้วอยากหัวนิดนึงเหมือนปากไก่ลากไปทางขวาแล้วลากลงมา ขอไข่เขียนหัวกลมเอาไว้แล้วลากเส้นตรงลงมาแล้วลากขึ้นไปขอขวดเขียนหัวกลมแล้วหยักหยักลากเส้นลงมาแล้วลากขึ้นไป คอควายเขียนหัวกลมลากลงมาแล้วลากเส้นโค้งขึ้นไปเป็นหลังคาแล้วลากเส้นตรงลงมาคอคนเขียนหัวกลมลากลงมาแล้วลากเส้นขึ้นไปแล้วเขียนหัวหย,กยกักหยักแล้วลากลงมาคอระฆคัง เขียนหัวกลมแล้วหยกัยกหยักลากลงมาหม้วนกลมกลมแล้วลากเส้นไปทางขวาแล้วลากขึ้นมางองูเขียนหัวกลมลากลงมาแล้วลากเฉียงขึ้นไปทางซ้ายจอจานเขียนหัวกลม เขียนเส้นเฉียงลงมาแล้วลากเส้นโค้งขึ้นไปชอชิงเขียนหัวกลมแล้วลากต่อลงมาลากเฉียงไปทางขวาวนแล้วขีดโค้งขึ้นไปชอช้าง เขียนหัวกลมลากลงมาแล้วลากขึ้นแล้วเขียนหางชี้ขึ้นไปซอโซเขียนหัวกลมอยากขึ้นลงแล้วลากลงมาลากขึ้นไปแล้วเขียนหางชี้ขึ้นไปชอเชอ เขียนหัวกลมแล้วลากต่อขึ <leaves> <sure> <S <S aunque, ้นมาเขียนหัวหยักแล้วขีดต่อลงมาวนนิดนึงแล้วลากเส้นไปทางขวาและขีดตรงขึ้นไปยอหญิงเขียนหัวกลมแล้วลากต่อขึ้นมาเขียนหัวหยักแล้วขีดต่อลงมาแล้วลากเส้นไปทางขวาและขีดตรงขึ้นไป ตัวด้านล่างเขียนหัวกลมแล้วลากเส้นสั้นๆดอชดาเขียนหัวกลมลากขึ้นไปอยากนิดนึงแล้วลากลงมายาวๆตวัดม้วนด้านล่างต่อปะตัก เขียนหัวกลมลากขึ้นไปอยักนิดนึงแล้วลากลงมายาวๆเขียนอยากขึ้นลงแล้วตวัดม้วนด้านล่างถอฐานเขียนหัวกลมลากลงมาแล้วลากขึ้นไปด้านบนลากไปทางซ้ายขยักนิดนึงแล้วลากต่อไปทางขวา ส่วนตัวด้านล่างให้เขียนหัวกลมๆขยักขึ้นขยักลงแล้วตวัดม้วนขึ้นทอมโทเขียนหัวกลมแล้วขีดหยักขึ้นหยักลงลากลงมาลากเฉียงขึ้นไปแล้วลากตรงลงมาทอผู้เท่า เขียนหัวกลมแล้วขีดเฉียงลงมาลากขึ้นไปแล้วขีดหัวหยกัยกหยักลากลงมาแล้วม้วนนิดนึงลากเฉียงลงมาแล้วลากขึ้นไปนอนนนเขียนหัวกลมขีดขึ้นหยักนิดนึงแล้วลากลงมา ขีดเส้นโค้งแล้วอยากเป็นวงแล้วขีดขึ้นตรงดอเด็กเขียนหัวกลมลากลงมาแล้วลากขึ้นไปแล้วลากเส้นโค้งไปทางขวาและตรงลงมาตอเตาเขียนหัวกลมๆขีดเฉียงลงมา ลากขึ้นไปแล้วเขียนขยักขึ้นลงและลากเส้นตรงต่อลงมาถอถุงเขียนหัวกลมๆล,ลากขึ้นไปขยักนิดหนึ่งแล้วลากเส้นโค้งไปทางขวาและตรงลงมาคอทหารเขียนหัวกลม ลากลงมาแล้วลากเส้นเฉียงขึ้นไปทางขวาแล้วลากตรงต่อลงมาทอทงลากเส้นตรงจากตรงกลางลงมาลากเส้นไปทางขวาแล้วเขียนเส้ hum. นโค้งแล้วลากตรงขึ้นไปลากเฉียงไปทางซ้ายขยักนิดนึงแล้วลากต่อไปทางขวา นอหนูเขียนหัวกลมแล้วลากเส้นลงมาเฉียงไปทางขวาม้วนเป็นวงแล้วขีดเส้นขึ้นไปบอใบไม้เขียนหัวกลมขีดเส้นยาวลงมาลากออกไปทางขวาแล้วขีดเส้นขึ้นไปปอปลา เขียนคล้ายบอใบไ,ไม้เขียนหัวกลมขีดเส้นยาวลงมาลากออกไปทางขวาแล้วขีดเส้นขึ้นไปแต่ให้เส้นเลยยาวขึ้นไปผอพึ่งเขียนหัวกลมลากลงมาอยักเส้นขึ้นลงแล้วลากเส้นต่อขึ้นไปฝอฝา เขียนคล้ายผอพึ่งเขียนหัวกลมลากลงมาอยากเส้นขึ้นลงแล้วลากเส้นต่อขึ้นไปแต่ให้เส้นเลยยาวขึ้นไปพอพานเขียนหัวกลมขีดเส้นต่อลงมาขีดเส้นเฉียงขึ้นแล้วขีดเส้นเฉียงลงแล้วขีดเส้นตรงขึ้นไป พอฟันเขียนคล้ายพอพนันเขียนหัวกลมขีดเส้นต่อลงมาขีดเส้นเฉียงขึ้นแล้วขีดเส้นเฉียงลงแล้วขีดเส้นตรงแต่ให้เส้นเลยยาวขึ้นไปพอสำเพอเขียนหัวกลมแล้วขีดเส้นขึ้นอยากหัวนิดนึงแล้วลากเส้นโค้งลงมา มมาเขียนหัวกลมลากลงมาหมวนมวนแล้วลากเฉียงไปทางขวาแล้วลากตรงขึ้นไปยอยัก์เขียนหัวกลมอยากเข้าออกแล้วลากต่อลงมาลากเส้นไปทางขวาแล้วลากตรงขึ้นไป รอเรือเขียนหัวกลมขีดเส้นขึ้นไปลากไปทางซ้ายขยักนิดนึงแล้วลากต่อไปทางขวารอลิงเขียนหัวกลมแล้วโค้งไปทางขวาลากตรงขึ้นไปแล้วโค้งไปทางซ้ายวอแหวนเขียนหัวกลม ลากตรงขึ้นไปแล้วลากโค้งไปทางซ้ายสอสาลาเขียนหัวกลมลากลงมาแล้วลากเส้นโค้งขึ้นไปเป็นหลังคาแล้วลากเส้นตรงลงมาแล้วเติมหางด้านบนสออฤาษีเขียนหัวกลมขีดเส้นยาวลงมา ลากออกไปทางขวาแล้วขีดเส้นขึ้นไปเติมหัวกลมๆม,มีห่างออกมาจากด้านในสอเสือเขียนหัวกลมแล้วโค้งไปทางขวาลากตรงขึ้นไปแล้วโค้งไปทางซ้ายแล้วเติมห่างด้านบนหอหีบเขียนหัวกลม ลากลงมาแล้วขีดเฉียงไปทางขวาม้วนเป็นวงแล้วลากลงมาลอจุลาเขียนหัวกลมขีดเส้นต่อลงมาขีดเส้นเฉียงขึ้นแล้วขีดเส้นเฉียงลงแล้วขีดเส้นตรงขึ้นไปแล้วม้วนหางด้านบน ออ่างเขียนหัวกลมขีดเส้นลงมาขีดไปทางขวาขีดขึ้นไปแล้วลากเส้นไปทางซ้ายฮอนกูกเขียนหัวกลมขีดเส้นลงมาขีดไปทางขวาแล้วขีดขึ้นไปแล้วม้วนหางด้านบน รู้จักวิธีการเขียนพยัญชนะไทย44ตัวกันแล้วอย่าลืมไปฝึกเขียนกันด้วยนะจ๊ะเด็กๆบ๊ายบาย